สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Soundless นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยางเดิมลูกค้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับนี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะแบนลงไปอย่างนี้นะครับนี่เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูของจากทางร้านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นยางจากทางร้านนะครับอันนี้จะเป็นนวมเรียวเล็กนะครับนี่เลยนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะครับนี่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบจากทางร้านครับอันนี้จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับเดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าเราสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเทียบของจากทางร้านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นการทดสอบจากทางร้านครับอันนี้จะเป็นยางจากทางร้านครับเดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าเราไม่สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับถ้าดึงแรงก็จะขาดแบบนี้นะครับเราจึงรับประกันได้นะครับว่ายางเรานะครับสามารถกันเสียงกันลมกันกลิ่นได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับร้านเราก็จะอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับหรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะครับ